สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาสไลด์รถอีกคันนะครับ เข้าอู่นะครับ คันนี้นี่อาการสาหัสครับไฟไหม้รถครับ คือลูกค้าขับมาเติมน้ำมันที่ปั๊ม แล้วทีนี้ พอดับเครื่องแล้วนะครับ ดับเครื่องแล้วก็ยังเสียงรีเลย์ก็ยังทำงานอยู่ครับ รีเลย์สตาร์ทยังทำงานอยู่ แล้วก็ มีควันขึ้นครับ แล้วก็ไฟลุกท่วมครับ เด็กปั๊มจึงได้นำถังดับเพลิงนะครับ เข้ามา ฉีดนะครับ เพื่อดับเพลิง ระงับไฟนะครับ แล้วก็ โทรเรียกรถสไลด์นะครับ สไลด์รถเข้ามาที่อู่ครับ ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะครับ จะได้ ตรวจเช็คสภาพกันครับว่าส่วนไหนเสียหายบ้าง ส่วนไหนยังใช้งานได้อยู่ ส่วนสายเมนนี้ ชุดไฟนี้ต้องเดินใหม่ทั้งหมดครับ เดี๋ยว ค่อยมา ติดตามชมนะครับ ตอนต่อไปว่ามันจะเป็นยังไง มันจะสตาร์ทขึ้นไหม สาเหตุเกิดจากอะไร แต่ที่ผมเดาคร่าวๆนะครับ น่าจะ มีอู่อื่นนะครับทำรถมาให้ลูกค้าแล้วไม่จบครับ น่าจะต่อไฟผิดครับ ใช้รีเลย์ผิดประเภท น่าจะนะครับ เพราะว่าหลักการทำงานของรีเลย์แล้ว พอสตาร์ทเสร็จนะครับ มันต้องจากครับ พอต่อเสร็จแล้วต้องจาก อันนี้คือ ไม่จากทำงานมาตลอดเวลาครับ คือช่วงสตาร์ทนะครับ สายเมนนี่จะร้อนมาก ช่วงสตาร์ทขึ้นทีแรก พอสตาร์ทเสร็จแล้วปุ๊บ เมนก็จะจาก รีเลย์ก็ทำการตัดนะครับ ตัดระบบการทำงานจากออกนะครับ จากหน้า contact นะครับ แต่อันนี้ไม่จากทำงานตลอดเวลาจนมาถึงปั๊มครับ ไม่จน อาจจะเห็นเด็กปั๊มเห็นควันขึ้นสถานการณ์ไม่ดีแล้วไฟลุกท่วมเลยครับ คือข้างในห้องเครื่องนะครับ มีแต่ผงเคมีนะครับของทางดับเพลิง เดี๋ยวค่อยมาติดตาม ตอนต่อไปครับว่า พรุ่งนี้เราจะทำการรื้อให้ลูกค้า ดูนะครับ และแก้ไขให้ลูกค้าครับผม ครับผมก็มีอีกคันนะครับ วันนี้ เข้ามาช่วงบ่ายๆเลยครับ เบนซ์ครับสตาร์ทไม่ติด ระบบไฟไม่เข้า คือแบตไม่มีไฟแล้วก็ รถล็อกนะครับ เปิดไม่ได้ พวงมาลัยก็ล็อกนะครับ อันนี้ต้องมาทำการแก้ไขครับ อาจจะต้องเปลี่ยนแบตใหม่เพราะลูกค้าแจ้ง คือแจ้งลูกค้าไปก่อนหน้าแล้วครับ ก่อนหน้ามา service นะครับ คือแบตลูกค้าไม่ดี ถึงเวลาเปลี่ยนแล้วครับ รอบนี้คือต้องเปลี่ยนใหม่ครับ แล้วก็ต้องอาจจะลามไปถึงกล่องนะครับ เพราะว่าไปจ้ำก็ไม่ได้ครับจ้ำไม่ติด จ้ำยังไงก็ไม่ติด เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับว่า เดี๋ยวท้ายคลิปไม่ใช่ EP ต่อไป EP ต่อไป เดี๋ยวผมจะมา รีวิวนะครับ การซ่อมนะครับ ว่าเราทำยังไงเกิดปัญหาเกิดจากอะไรนะครับ เบนซ์ครับขวัญใจรถสไลด์อยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง เบนซ์ขวัญใจรถสไลด์อันดับหนึ่งเลย คือ ทั้งระบบนะครับของเบนซ์นะครับควบคุมด้วยไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็คือเราคุมทั้งไฟฟ้าไม่ได้เลยตอนนี้รีโมทก็ไม่รับการทำงาน เพราะว่าไฟที่ไปเลี้ยงนะครับ ไม่มีนะครับ อันนี้สถานที่ที่ลูกค้าไปจอดนะครับ เป็นเทศบาล อยู่เทศบาลครับรถ แบตแต่ละแบตทุกคันเอามาใช้ด้วยไม่ได้เลยครับ เพราะว่าค่า CCA ไม่ถึงนะครับ ก็เดี๋ยวประมาณช่วงพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับ เราจะได้มาทำการรื้อตอนนี้รถแน่นร้านครับ 4-5 คันแล้วครับ คือปัญหาเครื่องและระบบไฟเนี่ยเยอะมากครับ ที่เข้ามาอู่สไลด์มาแต่ละคันนะครับ คือรับงานแก้อย่างเดียวช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร ไม่อยากเจองานเครื่องเลยครับ แต่ก็เจอ ครับผมเดี๋ยว EP ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมมาเฉลยทีละคันทีละคันเลย ว่าเกิดจาก สาเหตุอะไร บ้างนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ